กลุ่มบริษัท เคพี อะโกร ร่วมกับแปซิฟิคเมล็ดพันธุ์ ทำพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจ MOU ในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดให้มีคุณภาพสูงสุดเพื่อเกษตรกรผู้ปลูกและการส่งออกเมล็ดพันธุ์ เมื่อเวลา 14 นาฬิกาของวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2565 ที่โรงงานบริษัท เคพี อะโกร อินดัสทรี ลพบุรี จำกัด ตำบลดีรัง อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี ได้มีการจัดพิธีลงนาม MOU ระหว่างบริษัท เคพี อะโกร อินดัสทรี ลพบุรี จำกัด โดยมีนายปรเมศวร์ อิงสุวรรณ ในตำแหน่ง CEO กลุ่มบริษัท เคพี อะโกร กับบริษัทแปซิฟิคเมล็ดพันธุ์ จำกัด โดยมีนายพาโชค พงษ์พานิช กรรมการผู้จัดการ และนายดีพัก บารวา ในตำแหน่ง CEO บริษัทแปซิฟิคเมล็ดพันธุ์ จำกัด พร้อมสักขีพยานทั้งสองฝ่ายอีกหลายท่าน โดยมีสื่อมวลชนร่วมเป็นสักขีพยาน และผู้มีเกียรติร่วมในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจ MOU ในครั้งนี้เป็นงานบริการการอบลดความชื้นเมล็ดพันธุ์ข้าวโพด และงานบรรจุเมล็ดพันธุ์ข้าวโพด โดยมีจุดประสงค์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในงานบริการคุณภาพของเมล็ดพันธุ์ ซึ่งมีปริมาณการผลิตร่วมกันกว่า 65,000 ตัน และเน้นให้เห็นถึงการเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันมาอย่างยาวนานทั้งสองบริษัท การร่วมลงนาม MOU ในครั้งนี้จัดขึ้นแบบเรียบง่ายและเป็นกันเอง กลุ่มบริษัท เคพี อะโกร มีบริษัทในเครือข่ายประจำอยู่ทั้งในภาคกลาง ภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย หนึ่งในนั้นคือบริษัท เคพี อะโกร อินดัสทรี ลพบุรี จำกัด ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2550 ตั้งอยู่เลขที่ 99/1 หมู่ 4 ตำบลดีรัง อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี ประกอบธุรกิจประเภทให้บริการคัดคุณภาพ ให้บริการการลดความชื้นสินค้าทางการเกษตร และปรับปรุงเมล็ดพันธุ์ นับเป็นโรงงานที่มีกำลังการผลิตสูงที่สุดในประเทศ ซึ่งเป็นบริษัทมีรากฐานมั่นคง เป็นที่เชื่อถือของลูกค้าและผู้ร่วมธุรกิจอีกด้วยนะครับ นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวี นพรัตน์ ทองแก้ว ลำดับภาพตัดต่อ ภัยรัตน์ ทองแก้ว บรรณาธิการข่าว รายงาน